วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามยุคที่ 4 และเป็นพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นสมเด็จพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน นับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2531 เป็นต้นมา สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ ประสูติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2440 ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี 2517 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2531 สิริพระชนษา 91 ปี ตลอดพระชนชีพได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย ทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกรอง มีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์มากมายหลายเรื่อง อีกทั้งทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัด สำนักเรียนพระปริยัติธรรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาล และสถานศึกษาต่างๆจำนวนมาก
ปูเรนติสาครังโมยะถา